สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
กับรายการไอพาชิม
ยิ้มพาเที่ยวค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
Swensen's ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Swensen's มหาลัยแห่งชาติดงโด่งนะคะ จะพาทุกคนไปลองชิม Swensen's ที่นี่กันว่า Swensen's ที่ลาวแล้วก็ที่ไทยนะคะ รสชาติเหมือนกันไหมหรือว่าต่างกันยังไง แล้วก็ราคาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันไหมน้องไอ
โอเคค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เมนูเยอะเหมือนกันเลย
ว้าว ว้าว กินอะไรดีคะพี่ อือหือมาเพิ่มความหวานนะคะ
เพิ่มน้ำตาลนิดนึง ไม่ค่อยหิวเลยนะ มอคค่า แคนตาลูป ช็อกโกแลตค่ะ Midnight ไหม เอาเป็นเป็น Midnight บราวนี่
ช็อกโกแลตดอกเนาะ
เลย แล้วก็ mango sherbet กันเลย อันนี้มันอย่าง
ตัวนี้จะเป็นแคนตาลูปเจ้า
อ๋อ โดยโดยเอาอันนี้แหละ
เป็น รวมเป็นรายการเดียวเนาะ
โดย
ไม่ค่อยหิวหรอก แต่ว่าสั่งแบบ
อันนี้จะเป็นเหมือนกัน เขาก็จะให้บิลของ Swensen's มาเหมือนกัน ราคาเท่าไหร่นะไอ
ห้าเก้า
ห้าสิบเก้าพัน เราลองดูว่ารสชาติจะเหมือนกันไหมแล้วว่าต่างกันแค่ไหน แต่ว่าบรรยากาศภายในร้านก็ไม่ต่างกันเนาะ
ก็คน
คล้ายๆกัน
ใช่คนก็เยอะอยู่
ใช่ การแต่งร้านโทนอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกัน
ร้านสวยเนาะ
นี่ก็จะเป็นเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไร เป็นโปรโมชั่น ป้ายอะคริลิกโปรโมชั่นนะคะ แต่ละช่วงเวลา เฮ้ย นี่เยอะมาก อันนี้กี่ลูกน่ะ แปดลูก โอ้โห
ย้อนแสง
ได้อยู่ มีทั้งหมดแปดลูกพร้อมกับท็อปปิ้งอะไรอ่านไม่ออก <laughs> เยอะมาก วันนี้เรามากินที่สาขาไหนนะคะน้องไอ
สาขาหน้ามหาลัยแห่งชาติ
ใช่
ดงโดกนะคะ เป็นโซนของแบบนักศึกษาเลย เวลาเขาเลิกเรียนมาเขาก็จะมา
โซนนักเรียนนักศึกษา
เพิ่มความสดชื่นให้ร่างกาย
ใช่
<laughs> อากาศร้อนๆแบบนี้
โซนนี้คือรถเยอะมากนะน้องไอเนาะ ถ้าใครมาช่วงแบบตอนเย็นน่ะ โอ้โห รถติดสุด รถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะสุดๆ
เดี๋ยวเรารอไอติมนะคะ
ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะคะ
ดูน่าทานมากจนแบบไม่กล้ากินเลยอ่ะ
ใช่
อืม ตัวนี้จะเป็นแคนตาลูป แล้วก็จะมีแคนตาลูปจะมีกล้วยหอม
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ แป้งกรอบ ขออนุญาตนะคะ อืมอร่อย
เราสามารถเลือกไอติมใหม่ได้ด้วย
อุ๊ยหล่น แคนตาลูป Midnight บราวนี่ มะม่วง
มะม่วง
อร่อย มันจะเป็นแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
อันนี้เป็นอะไร
อืม มอคค่า ข้างในมันจะมีอัลมอนด์ด้วยนะ มอคค่า Swensen's ลาวก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ไม่แพ้กันเลยค่ะ รสชาติเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
อย่าหิวตามนะคะ
อืม อร่อย แต่ว่าอัลมอนด์น่ะมันจะไม่ได้แบบกรอบเหมือนที่แบบเรากินแบบเพียวๆหรือว่าสดๆแบบว่าเหมือนแบบเป็นซองอบกรอบนะ
อันนี้กินไอติมมันก็จะมีแบบเคี้ยวแบบกรุบกรุบไง
ตอนนี้เราจะเน้นอัลมอนด์แล้วก็เน้นมอคค่านะคะที่สำคัญใครอยากจะกินแบบช็อกโกแลตแบบเน้นๆนะคะ เซตนี้เขาก็จะมีเหมือนกัน ดูอัลมอนด์ดิกับมอคค่า
กินอิ่มแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการ
ไปจ่ายตังค์
ใช่ ไป
ไปเช็คบิล
รอจ่ายตังค์นะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะหมดกี่หมื่น
เท่าไหร่นะยาย
เจ็ดสิบเก้าพันเป็นรายการเดียวเนาะ
โอ้ เงินไทยรายละเอียดเท่าไหร่โอ้
บ่หรือว่าเงินโอนก็ได้
เจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเก้าพันเจ้า
เจ็ดสิบเก้าพันตอนนี้เดี๋ยวรวมเงินก่อนสี่แป๊บหนึ่งเด้อสี่ห้าหกอันนี้ห้าอันนี้สิบเก้ายังอีกสิบพันโอเคค่ะตอนนี้ก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วนะคะกลับบ้านกัน
หมดเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเก้าพันกีบค่ะแต่ว่าที่นี่อ่ะใครไม่มีเงินกีบมานะคะเขาจะคิดเรทสามศูนย์ศูนย์ซึ่งให้เรทต่ำมากๆเลยค่ะถ้าแบบแปลงเป็นเงินไทยก็มันจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอีกนะคะจากปกติเราต้องจ่ายแค่เรทอ่าตอนนี้มันก็เรทประมาณสี่สี่เก้าเราต้องจ่ายเรทสามศูนย์ศูนย์ทุกคนต้องพกเงินกีบมาเที่ยวลาวนะคะ
ต่ำมาก
มาดูนี่มาดูนี่
อะไรคะ
อยากซื้อหวย
<laughs> ล่าสุด พี่ยิ้มอยากซื้อหวยแล้ว
โอเค วันนี้นะคะ ยิ้มกับน้องอายก็พาทุกคนได้มาลองกิน Swensen's นะคะ ที่สปป.ลาวนะคะอยู่ที่สาขาหน้ามหาลัยแห่งชาติ
ใช่แล้ว ดงโดกค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญนะคะ เราจะกลับไทยกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ น้องอายเนาะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอายกับพี่ยิ้มนะคะ ก็อยู่ที่อัศวรรณช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์หนึ่งหนองคายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทาน Swensen's ค่ะ หลังจากที่เราไปทาน Swensen's ที่สปป.ลาวแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาชิมรสชาติของ Swensen's ที่ไทยนะคะ
ที่ไทย
ว่าจะแตกต่างจากที่สปป.ลาวหรือเปล่า จะมีรสชาติเหมือนกันไหม จะมีราคาที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ไปไปดูกันเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดู Swensen's ด้านในกัน
ด้านในค่ะ ว้า
ใส่แมสก่อน
เออจริง เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เข้าห้าง
เดี๋ยวจะไปดูว่า Swensen's คนจะเยอะหรือเปล่า
โลตัสหนองคายนะคะ
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่หน้า Swensen's แล้วนะคะ
นะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Swensen's หนองคายนะคะ
เดี๋ยวเราจะดูเมนูก่อนว่าเขามีอะไรให้เราทานบ้าง
มีโปรอะไรหรือเปล่าไอ้เก้าเก้า แต่ไม่เอาเราจะเอาเมนูที่เราเคยไปทานที่โน่น
ใช่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีเมนู เหมือนที่อยู่สปปลาวหรือเปล่านะคะ อืม อันนี้หรือเปล่า
คล้ายกัน
คล้ายๆ
อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่
อันนี้อันนี้เป็น
คือตัวนี้
ฟองดู for two นะคะ ตัวนี้เขาจะมีราคาบอกด้วย สองร้อยห้าสิบเก้า บาท
ราคาใกล้เคียงกันไหมอ่ะ ไม่ใกล้เลยเหรอ
ไม่ใกล้เลยค่ะ
ถ้าเป็นราคาที่
คล้ายกัน
นี่ก็สองห้าเก้า สั่งไอติมเลยค่ะ เราจะสั่งเมนูนี้กันค่ะทุกคน
แล้วก็
อ่ะเอาอะไร
เอาดาร์คช็อกโกแลตครับ
ดาร์กช็อกโกแลตเชอร์เบตนะคะ
ชอบอะไรที่ dark dark หรือเปล่าคะตากล้อง
<laughs> เอาสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นป้ายโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นไต้หวันซันเดย์ถ้วยละ เก้าสิบเก้า บาท
อันนี้เหมือนอารมณ์ไข่มุกเลย ใช่ไหม
มันหวานและมันม่วงซันเดย์พร้อมทาโร่บอลนูน มาแล้ว ตอนนี้เมนูไอติมเราก็มาแล้วนะคะ
อันนี้จะเป็น
น่าทานมาก
แคนตาลูปแต่ว่าอันนั้นจะเป็นอะไร
เป็นมะม่วงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้เป็นแคนตาลูป
แกจะรู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะทำเป็นอัน
อ๋อแต่เขาจะจัดจานไม่เหมือนกันอันนี้เป็นแคนตาลูปกลมๆอันนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมเอาเลยได้ไหมนี่ไงก็มีกล้วย
ใครรู้ยัง
แต่ไม่ไม่ค่อยอร่อยนะแต่
ขอชิมช็อกโกแลตหน่อยค่ะ
อืม
ช็อกโกแลตแบบเจ้มจนมาก
อร่อย
อืมสดชื่น
อู้หล่นเนี่ยมันอะไรมา
อากาศร้อนๆนะคะ มาเติมความสดชื่นที่ Swensen's ได้
จริงๆว่ารสชาติก็ไม่ต่างกันนะที่ไทยกับที่ลาว
ใช่ อร่อยเหมือนกัน
แต่ว่าราคาที่น้องไอบอกว่าราคากลางอ่ะไม่ต่างกันถ้าเราจ่ายเงินกีบแต่ในกรณีที่เราจ่ายเงินบาท
ต่าง
ถ้าหารของ rate Swensen's อ่ะเหมือนกันแต่ถ้าหาร rate ต่อวันเราจะถูกกว่าประมาณเป็นร้อย rate สี่เก้าศูนย์หกร้อยกว่าบาท
ที่ล่าสุดเราหมดไปหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทที่สปปลาวนะคะ
ใช่แต่ถ้าใช้
อืม
rate ของทาง Swensen's ก็ราคาประมาณนี้ไม่ต่างกันมากแพงกว่าที่ไทยประมาณสิบบาท
ถ้าใช้ rate แบบปกติของพื้นฐานของ Swensen's อ่ะ จะหมดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสาม บาท แพงกว่าไทยอยู่ สิบ บาท รสชาติ
ไม่ต่างกัน
แต่ว่าหน้าตาเมนูอาจจะแบบแตกต่างกันไปนิดนึงนะคะ
อ๋ออันนั้นมันจะมีกรอบๆด้วยไหมที่เป็นเป็นเป็นแผ่นอันนั้นอะ
ใช่ใช่ อันนี้ไม่มี
แต่อันนี้ไม่มี
แต่เขาจะมีตัวนี้มาแทน จะมีบราวนี่มาให้แทนนะคะ แต่ของที่สปปลาวเขาจะเป็นวาฟเฟิล วาฟเฟิลกรอบๆอ่ะ
อืมอืม
อืม ใช่ แต่อันนี้จะเป็นบราวนี่นะคะ
เหมือนไอติมมันเล็กลงไหม
เรากินไปมันก็เลยเล็กลงหรือเปล่า
ฉันต้องใหญ่กว่านี้ประมาณนี้เนาะนี่คิดว่าน่าจะเล็กลงนิดเดียวแต่รสชาติไม่ต่างกันนะก็อร่อยเหมือนเดิมฟินเหมือนเดิมตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะหมดทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต
อ่า ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตก็หมด
แคนตาลูปแล้วก็ไอติมคือหมดทุกสิ่งแล้วก็ตอนนี้ไฟก็หมดเราก็อิ่ม
อิ่มมาก แล้วก็อร่อยมาก
จุกๆเลยจ้าพี่คิดว่าเขาเรียกว่าไซส์ไอติมมันดูมันเล็กลงนิดนึงราคาก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นที่ไทยกับที่ลาวจริงๆถ้าเป็น rate อ่าของ Swensen's เลยอะไรเงี้ย rate rate ตามร้านเนี้ยก็ราคาแทบไม่ต่างกันนะแต่ถ้าว่าเป็น rate ของของวันนั้นที่เราไปไปซื้อ Swensen's อะถ้าเป็น rate แบบข้างนอกที่ไม่ใช่ของ Swensen's อะถูกกว่าร้อยหนึ่งอะน้องอาย
ใช่ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทเลย ถูกมากๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวอายกับพี่ยิ้มนะคะ จะขอไปคิดตังค์ก่อนนะคะ ใบเสร็จมาแล้ว อันนี้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้า บาท จ่ายตังค์ก่อน
พี่ขอลูกโป่งได้ไหมอะมากิน Swensen's ในลูกโป่งค่ะขอบคุณค่ะไป
ได้อะไรมาคะ
ได้ลูกโป่งค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราจ่ายตังค์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ รสชาติเป็นไงคะพี่ยิ้ม
เลย
รูปร่างหน้าตาจากที่นี่กับที่สปป.ลาวนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะมีผลไม้เหมือนกันอย่างเช่นแคนตาลูปเป็นต้น
และอีกอย่างเราสามารถเลือกเปลี่ยนไอติมได้อีกด้วย
ใช่ค่ะชอบตรงที่มันเป็นช็อกโกแลตแบบอุ่นๆจิ้มเหมือนได้ feel แบบช็อกโกแลตเลยค่ะ
โอ้โห มันเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคน
ใช่ ที่ว่าที่นี่นะไซส์ไอติมค่ะเล็กลงไปนิดนึงนะคะก็เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะก็จะได้แบบไม่ต่างกันเยอะเนาะดูมันดูมันเล็กลงไปนิดนึงจริงๆราคาไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะมันมีปัญหาแค่เรื่องเรทเงินถ้าใครอยากจะไปเที่ยวที่สปป.ลาวยิมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะแลกเงินไปจากหน้าด่านเลยเพราะว่าเราจะได้ราคาที่มันถูกนะคะ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว เพราะว่าเรทแต่ละวันของสปป.ลาวนะคะ ก็จะมีขึ้นมีลงนะคะ และสำหรับวันที่ว่าเราไปทานนะคะ
ใช่ ใช่
เรทวันนั้นอยู่ที่ สี่เก้าศูนย์
ใช่
เราได้ราคาไอติมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้น
อุ๊ยราคาแบบต่างกันเป็นร้อยอะทุกคน
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นเรทปกตินะคะ ก็จะราคาที่นี่กับที่นู่นนะคะ ก็จะเท่ากัน ไม่ต่างกันเยอะ ห่างกันแค่ประมาณ
ห่างกันสิบบาท
สิบ บาท สำหรับ Swensen's ที่เรามาทานนะคะ จะเป็น Swensen's อยู่ในอัศวรรณช้อปปิ้งค่ะ
ใช่
อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สปป.ลาวนะคะเราไปทานที่สาขาดงโด่งนะคะ
อยู่หน้ามอเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ อายกับพี่ยิ้มก็
จะขอตัวลาผู้ชมไปก่อน
ขอตัวลา ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าอายกับพี่ยิ้มนะคะ จะพาทุกคนไปกินอะไร หรือว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อายกับพี่ยิ้มก็
ขอตัวลาผู้ชมไปก่อนค่ะเจอกัน อี พี หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ